สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ป้าตุ๊กพาเลาะนะคะก็มาชมต้น cereus hexagonus นะคะเพื่อนๆ หรือว่าคอนโดนางฟ้านั่นเอง นะคะ ต้นนี้นะป้าตุ๊กปลูกไว้สิบสี่ปีกว่าๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นก็สูงใหญ่ แล้วก็สิ่งที่ตื่นเต้นมากก็คือนี่ค่ะเพื่อนๆ เขาออกดอกเป็นครั้งแรก สิบสี่ปีน่ะออกดอกอ่ะ โอ้ยอยากซูมให้เพื่อนๆเห็นจังเลย นะคะ วิดีโอทำไมซูมไม่ได้อะ ไม่สามารถซูมเข้าหรือออกได้ในโหมดนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นดอกของ คอนโดนางฟ้านะคะหรือ cereus hexagonus นะคะ ต้นนี้ต้นนี้ก็จะมีหลายแฉกด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มีสี่แฉกมีห้าแฉกนะคะ อ่าแล้วก็มี อันเล็กๆแตกยอดออกมาแตกหน่อออกมาด้วยนะคะจากจากเอ่ออะไรนะ จากต้นนะคะจากต้นนะคะเพื่อนๆ ก็ออกจะมืดสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมใหม่ที่นี่ก็มีหวายด้วยนะต้นหวายหวายสำหรับ แกงกินนะคะหวายก็จะออกขมๆหน่อยนะคะ อ่าก็จะมีหนามเล็กๆอ่าน่าจะเจ็บอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็มีต้นวาสนาด้วยค่ะ อ่าเราไปดูดอก ก็มองก็ไม่ค่อยชัดเนาะ มันมืดมันสูงนะคะ สูงมากทีเดียวละ นี่หามุมอยู่หามุมอยู่ ค่ะเพื่อนๆ อ๋อปกติเนี่ยเขาจะบานตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าวันนี้น่ะ อากาศขมุกขมัวค่ะเพื่อนๆ เขาก็เลยออกดอกบานให้เราเห็น แล้วดอกอะแบบเฮ้ยใหญ่อลังการมากอะค่ะ ดอกใหญ่มาก ไม่รู้ว่าจะออกบานนานหรือเปล่าเนาะ นะคะ เขาจะออกดอกเอ่อ บานนะคะ ช่วงตอนเย็นๆนะคะ หรือตอนพบค่ำไปจนถึง รุ่งเช้านะคะ แล้วเขาก็จะหุบนะคะ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอะดอกสวยงามมาก คุ้มค่าแก่การรอคอยมากเลยนะคะ